ได้ยินนโยบายการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ การลงทะเบียน การผ่อนชำระหนี้ การหาแหล่งเงินสถาบันเงินทุน จากธนาคารที่ปลอดดอกเบี้ยหรือดอกเบี้ยต่ำเอามาชำระหนี้ ถามว่ามันจีรังยั่งยืนมันเป็นระยะยาวไหม ไม่ครับ การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ย มันต้องเป็นการเพิ่มรายได้ คนเราอยู่ดีๆไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอกครับ มันไม่พอใช้ มันจำเป็นต้องใช้ มันก็เลยจำเป็นต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา ถ้าไม่ยืม มันก็ไม่มี มันก็เดือดร้อน ในเมื่อว่าทีนี้เนี่ย เวลาจะหาคืนแล้วรายได้มันไม่มี รายได้มันไม่พอ มันก็จำเป็นต้องกินต้องใช้ทุกวัน แล้วจะเอาที่ไหนล่ะไปคืนเจ้าหนี้เขา ถามหน่อยว่าให้ผ่อนชำระ ก็มันไม่มีอ่ะ การแก้ที่ดีคือต้องแก้ทั้งระบบ คุณทำยังไงอ่ะ ระบบไหนอ่ะ ระบบเศรษฐกิจอ่ะ ค่าแรงขั้นต่ำ ราคาพืชผลทางการเกษตร เนี่ย เป็นต้น อันนี้คือการแก้ที่ยั่งยืน เว้าแล้วก็จักสิว่าจั่งใด